แพทชวนเที่ยวขอนำเสนอ วันนี้พาคุณนายมาเดินเที่ยวนะครับ ก็นะคุณนายฝนวันนี้ เดินช้อปปิ้งฮะ เดินไปเดินมา เอ๊ะ หิว ร้านคุ้นๆให้เสียเวลา ตัดตรงสลัดบาร์ออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราตะกะนะฮะ มาที่ของกินครับผม เรากำลังจะได้เริ่มทานเลยยังครับ คุณนายถ่ายรูปก่อนนะครับ พอรู้ว่าเราดูถ่ายเล่นกล้องครับผม ตักผักครับผม เดี๋ยวมันเลี่ยนนะ ผัก โอ้โห กินผักอะไรวะเนี่ย เสร็จปุ๊บ นั่นครับ จะกินเลยไหมนะคุณนายนั่นจิ้มปุ๊บ ดูกล้องนิดหนึ่งนะฮะ พอเข้าปาก อร่อยโดนใจ เนี่ยสลัดบาร์ใกล้ๆครับ ไปกินกันได้นะฮะ เราก็ กำลังอร่อยครับ คุณนายเขาเริ่มอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากคุณนายอิ่ม นั่นครับผมอิ่มแล้วเล่นกล้องได้ ไม่จบยังมี อีกนะครับ แล้วไม่พอครับ นั่น เอา ดูส่งใครไปเถอะครับ ผมว่ารีบอิ่มเถอะฮะ ทิ้งท้ายฝากด้วยนะครับกับกันแดดบริษัทเรานะครับ ก่อนเดินทางไปไหนอย่าลืมทากันแดดก่อนนะจ๊ะ